สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกม ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสำรวจโลกของเกม และตั้งคำถามถึงสิ่งที่เราเคยเชื่อกันมาตลอด ผมยังจำความรู้สึกตื่นเต้นในวันนั้นได้ดีครับ วันที่เราได้เห็นหน้าจอทีวีสว่างวาบขึ้นมา พร้อมกับโลกเสมือนจริงที่กำลังจะเปิดออก บางคนอาจจะโตมาพร้อมกับ Atari บางคนอาจจะทันยุคของ Family Computer แต่สำหรับผมประสบการณ์แรกที่ฝังใจคือช่วงปลายยุค เก้าสิบ กับเครื่องเกมสีเทาๆ ที่ชื่อว่า PlayStation วัน เครื่องที่พาผมเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัด The First Game in the World การกำเนิดเกมแรกของโลก ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกครับ เกมไม่ได้เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้หรอกนะ ถ้าเรามองกันให้ลึกจริง ๆ เกมแรก ๆ ของโลกไม่ได้มีกราฟิกสวยงามแบบที่เราเห็นในวันนี้ แต่มันคือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่เริ่มต้นจากเส้นสายบนจอออสซิลโลสโคปหรือแม้กระทั่งเกมง่าย ๆ อย่าง Pong ที่เป็นเพียงแท่งสี่เหลี่ยมสองแท่ง เคลื่อนที่ไปมาเพื่อตีลูกบอล มันอาจจะดูเรียบง่าย แต่ในเวลานั้นมันคือความมหัศจรรย์ เป็น the new entertainment หรือความบันเทิงชนิดใหม่ที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อน The Popular ความนิยมที่มากขึ้นเท่าตัว จากความแปลกใหม่ เกมก็ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้เกมมีสีสัน มีเรื่องราวที่ซับซ้อนขึ้น ผู้คนเริ่มโอบรับความบันเทิงรูปแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยเล่นกันในหมู่เพื่อนไม่กี่คนตามร้านเกมเล็กๆ The Popular มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อป ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปกับร้านเกม นั่งดูเพื่อนเล่นเกมแข่งรถบ้าง เกมต่อสู้บ้าง แค่ได้ดูก็มีความสุขแล้วครับ The Debate การถกเถียงว่าเกมมันดีจริงๆไหม แต่เมื่อมีสิ่งที่ได้รับความนิยม ก็มักจะมี The Debate ตามมาเสมอ คำถามที่ว่าเกมมันดีจริงๆไหม เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันในวงกว้าง ผู้ใหญ่หลายคนเริ่มมองเกมด้วยความกังวลใจ ด้วยความไม่เข้าใจในสิ่งใหม่นี้ มันเหมือนกับเมื่อครั้งที่ทีวีถือกำเนิดขึ้น หรือตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆ นั่นแหละครับ ความไม่คุ้นเคยทำให้เกิดข้อสงสัย และบางครั้งก็เลยไปถึงขั้นการกล่าวโทษ ทรีดี การเปลี่ยนแปลงกราฟิกให้สมจริงขึ้น ผมยังจำช่วงเวลาที่เกมก้าวเข้าสู่ยุค ทรีดี ได้ดีครับ กราฟิกที่เคยเป็นเพียง สอง มิติแบนราบ ตอนนี้มีมิติ มีความลึก เกมดูสมจริงขึ้นมาก โลกในเกมไม่ได้เป็นแค่ภาพนิ่ง ๆ อีกต่อไป แต่เราสามารถสำรวจได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ยิ่งเพิ่มความน่าหลงใหลให้กับวงการเกมอย่างก้าวกระโดด ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่นี้ และนั่นทำให้ The Popular ทู หรือความนิยมในยุค PlayStation ทู พุ่งทะยานขึ้นไปอีกขั้น ผมเองก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนี้กับตา จากเกมต่อสู้ที่เคยเห็นแค่ตัวละครด้านข้าง ตอนนี้เราสามารถหมุนมุมกล้องไปรอบๆ ได้อย่างอิสระ มันคือโลกอีกใบที่เปิดออก The Chaos ความรุนแรงกับเกม แต่แล้วสิ่งที่มาพร้อมกับความสมจริงที่เพิ่มขึ้น ก็คือคำถามเรื่องของ The Chaos หรือความเกี่ยวพันกับเรื่องความรุนแรงในสังคม มีข่าวสารมากมายที่เชื่อมโยงเรื่องราวร้ายเข้ากับวิดีโอเกม ผมจำได้ว่าตอนนั้นสังคมค่อนข้างแตกแยก มีฝ่ายที่เชื่อว่าเกมคือต้นเหตุของปัญหา และอีกฝ่ายที่พยายามอธิบายว่ามันไม่จริง สิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับวงการเกม และสำหรับเด็กอย่างผมในตอนนั้น ก็มาทำให้เกิดคำถามในใจเช่นกันว่า เกมเป็นสิ่งที่ไม่ดี คำถามนี้ยังคงเป็นเหมือนเงาตามติดวงการเกมมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี Next Gen การพัฒนาแบบก้าวกระโดด อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่งครับ เกมเองก็เช่นกัน เราได้เห็นการพัฒนาแบบ Next Gen ที่ก้าวกระโดดอย่างไม่น่าเชื่อ กราฟิกที่สวยงามจนแทบจะแยกไม่ออกจากของจริง ระบบการเล่นที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เรื่องราวที่กินใจ และการเล่นแบบออนไลน์ ที่เชื่อมโยงผู้คนจากทุกมุมโลกเข้าด้วยกัน เกมไม่ได้เป็นแค่การกดปุ่มเพื่อความบันเทิงอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ผู้คนได้สร้างสรรค์ ได้เรียนรู้ ได้ทำงานร่วมกัน และบางครั้งก็เป็นพื้นที่บำบัดจิตใจ And Here เรื่องราวของเกมในปัจจุบัน และนี่คือ And Here ครับ เรื่องราวของเกมในปัจจุบัน เกมได้กลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สร้างงาน สร้างรายได้มหาศาล มีการแข่งขันระดับโลก มีนักกีฬา e-sport ที่ได้รับการยอมรับ มีชุมชนเกมที่เข้มแข็ง และสำคัญที่สุด เกมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มันไม่ได้มีแต่ด้านมืดอย่างที่หลายคนเข้าใจ ในข่าวที่เราเห็นบ่อยๆ ก็มีเรื่องราวดีๆ มากมายที่เกิดขึ้นจากเกม เช่นการรวมกลุ่มกันระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสังคม หรือการที่เกมช่วยให้ผู้ป่วยบางคนได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ผมเองก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มาตลอด ย้อนกลับไปในวันที่ผมยังเป็นเด็กที่นั่งอยู่บนหน้าจอ PlayStation วัน ใครจะคิดว่าเกมวันหนึ่งจะเดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ และมันก็ทำให้ผมกลับมาคิดอยู่เสมอครับว่า สิ่งที่เราได้ยินมาตลอด สิ่งที่สังคมบอกว่าเกมเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือเกมทำให้คนเกเร จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ผมอยากชวนทุกท่านลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนเรื่องราวของเกมในมุมมองของคุณเองครับ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอ แต่อยู่ในใจของเราทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเดินทางไปกับผมในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการ เกม